สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เราจะมาชมกล้องวิเศษในรถ Isuzu All New D-Max คันนี้ครับ คำว่า Super เอช ดี จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว
I pretend that we are okay.
ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับภายในรถ Isuzu All New D-Max กับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Super เอช ดี ครับ ตัวนี้เลยครับ เวลาติ๊กไฟซ้ายครับ ภาพเพื่อกลับมาด้านซ้ายแบบนี้ครับ พอติ๊กไฟขวาครับ ภาพเพื่อกลับมาด้านขวาครับ ชัดทุกมุมมองครับนี่ครับ ติ๊กซ้ายครับ ติ๊กขวาครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพเพื่อกลับไปด้านหลังแบบนี้ครับ ชัดจริงๆครับนี่ครับ กับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Super เอช ดี ครับ ด้านซ้ายเป็น Bird Eye View นะครับ มาพร้อมระบบ Record ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะชมแบบ สอง ดี กันครับ สักครู่เดียว ครับ มาชมอีกแบบหนึ่งครับ แบบ สอง ดี ครับ ติ๊กซ้ายครับ ติ๊กขวาครับ นี่ครับ Bird Eye View หมุนได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังครับ ภาพกลับเป็นด้านหลังแบบนี้ครับ ชัดจริงๆครับ กับกล้อง Super เอช ดี ครับ นี่ครับ พอคืนเกียร์กลับมาหน้าเดิมครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันอีกแบบหนึ่งครับ ครับ อีกแบบหนึ่งครับ ติ๊กซ้ายครับ เอาไว้ให้เห็นกันเต็มเต็มตาไปเลยครับ นี่ครับ ชัดทุกมิติครับ นี่ครับ กับกล้องวิเศษครับ Super เอช ดี ครับ นี่ครับ แล้วคันนี้นะครับ เรายังมีใส่เป็นระบบ Mirrorlink Wi-Fi ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ สักครู่เดียว ครับ ระบบ Mirrorlink Wi-Fi ครับ เป็นการเชื่อมสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ ทั้งภาพและเสียงครับ ขึ้นไปบนหน้าจอของเดิมรถครับ แบบไร้สายครับ นี่ครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube ได้เลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันครับ YouTube ก็ยังมีทุกคอนเทนต์ให้เลือกชมเลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปชมสักอันหนึ่งครับ YouTube ครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถใช้งานอย่างแผนที่นำทางได้ครับ Google Map ครับ ไปยัง Google Map ครับ สะดวกครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ ลงตัวครับกับเทคโนโลยีสุดล้ำในรถ Isuzu D-Max คันนี้ครับ ท่านที่สนใจการติดตั้งแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ